พุทธานุญาต
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ
บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด
ครับมื้อนี้ก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีโอกาสได้มาถวาย
ขอจงพร้อมเพรียงใจกันยกให้ภิกษุรูปนั้นเทิน
ผ้ากฐินนะครับ ทอดกฐินเนาะครับเนาะทอดกฐินที่วัด
ผ้ากฐินทานกับผ้าอนุญาตบริวารทั้งปวงนี้
บ้านดงไร่ครับวัดสันติกาวาสนะครับ
ข้าพเจ้าเห็นสมควรแก่พระวิทยากตปุญโญผู้มีสติปัญญาสามารถ
แถวบ้านเชียงนะครับ ครับมา ทำบุญเนาะครับเนาะครับทำบุญเอาบุญร่วมกันสาธุสาธุนะครับเด้อครับ
กระทำกฐินถากิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ขอให้เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสุขโชคมันหมานสุผู้สุคนนะครับลำลำรวยรวยๆ
ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
ครับ ครับมาเฮ็ดบุญกฐินเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับครับ
หากเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเท
เอายอดกฐินมาฝากแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อครับ
ิน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับเข้าไปแห่กฐินนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ
ขอโอกาสคณะสงฆ์ พระ
ครับหลังจากได้ไปแห่กฐินแล้วเนาะครับเนาะครับ ก็มาเบิ่งตัวเลขครับ กับ แม่ตะเคียนนะครับเด้อครับ แม่ตะเคียน ครับตะเคียนทองเนาะครับเนาะครับ
อีกสักครู่หนึ่งเนาะท่านสาธุชน
มาเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นครับ มีตัวใดแน่เนาะ
ก็ขอได้พักผ่อนสักนิดหนึ่ง
ครับ ได้ตัวงามๆไปฝากเอฟซีนะครับเนาะ
รอพระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่ง
หลังจาก
ซึ่งกำลังใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ
แห่ต้นกฐินเรียบร้อยแล้ว ครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับสองต้นครับ
เนื่องจากติดภารกิจ ฉะนั้นท่านสาธุชน
งามๆครับ
ที่จะได้น้อมถวายในวันนี้
ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับของวัด
ก็ตามรายชื่อตามรายนามซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้จัดเตรียมเก้าอี้
ดอกบัวล่ะครับ ครับวัดดอกบัววัดดงไลเนาะครับเนาะ
ให้เราได้นั่ง
อยู่บ้านเชียงครับ ครับขอไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้
พักผ่อน เนื่องจากว่าถ้านั่งกับพื้น
ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ
สุขภาพ แขนขาก็จะไม่สะดวกไม่อำนวย
ครับ ครับ
นะครับ
กดไลค์เพื่อ ครับเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะครับทางช่องครับ
แต่งวดวงหนึ่งบ่หรืองวดใด
โอ้ หกสามน่ะติโอ้หกสาม แม่นบ่ งวดที่ออกหกสามเนาะ อืม
คือบ่เห็นมีธูปมันจะจุดบ่
หกสามสาม
มีแต่ธูปอันนี้
หกสามสาม โอ้เพิ่นถือเตียงงวดหกสาม เอ้าเลี้ยวไปจังซี่ก็หกตึน โอ้หกห้าติ เขาเจ้าเขียนไว้มั้ง
บ่มีธูปบ่มีกับไฟเลย
อืม
บ่มีกับไฟ
ครับขอเพิ่นงามๆเลยงวดนี้ครับเอาเต็มๆโลด มีผู้ใดเห็นตัวใดแน่นอนนี่บัดนี้ เบิ่งกันนะ เอางามๆเลย ต้นใหญ่ต้นงามเนาะ ต้น โอ้งามคักเด้อต้นตะเคียน ย่างเลาะเดี๋ยวก็เห็นบ่
เดี๋ยวจะเห็นเองแหละ
อ๋อเดี๋ยวก็เห็น
คันเพิ่นอยากให้เฮา
แม่นบ่
เออเพิ่นอยากให้เฮาเพิ่นก็
อืม
ให้เฮาอยู่หั่นล่ะ
เออเอาเห็นไผเห็นมันเนาะ ตาไผตามัน
แต่คนก็ฮ้อยมาลูบเป็นเดือนบ่
บัดนี้
เออจักผู้ใดรูปแน่แล้ว
คณะสงฆ์ได้พร้อมแล้วนำโดยท่านพระครูสิรินันทบรรหาร
ความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเด้ครับ
เจ้าคณะอำเภอหนองหานเจ้าอาวาสวัดสันติวนาราม พร้อม สัพพโสติ ภาวันตุโน ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ เข้าจุดบูชาพระสิทธิประจำวันเกิดปรางจักรพรรดิ
เบิ่งเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเห็นตัวใดแน่ครับ
ปรางโชคลาภท่านที่หนึ่งก่อนน้อมเรียนเชิญท่านพันตรีสุเมธคำพิมานนายกเทศบาลตำบลบ้านเชียง ท่านที่สองคุณไพโรจน์รัตนโกสิทธิ์ ท่านที่สามคุณปรีชาส่องแสง ท่านที่สี่คุณสุภาพรแสงจันทร์ธุระห้าร้อยบาทคุณสวัสดิ์แสงวันดีหนึ่งร้อยบาทคุณแม่เพียรอุ่นใจ
ครับนี่เป็นยอดกฐินนะครับเด้อ ยอดกฐินของวัดป่าสันติกาวาสนะครับ
คุณพ่อรู้จันทร์นาคภักดีหนึ่งร้อยบาทคุณละเอียดแก้ววิเชียรหนึ่งร้อยบาท
วัดป่าสันติกาวาส วัดดงไร่ล่ะครับวัดดงไร่ครับ
คุณจุฑารัตน์นิลจันทร์หนึ่งร้อยบาท
บ้านเชียงเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับ
นอกจากนั้นก็ม
ตัวเลขีงามๆเนาะครับเนาะ ลงท้ายด้วยสามหกแปดล่ะครับ
นางสาว คุณลุดีดวงใจนางสาวละอองดาว
หกแปดเนาะครับเนาะ ครับ
นางสาวสมฤทัยนางสาวกัญญารัตน์อีกห้าร้อยหกสิบบาท
สอง หก เก้า สองหกเก้าเนาะครับเนาะ
นางสุกัญญาบุญเสริม
ครับตัดเลนครับเลขหาตัวนะครับนะ
สองพันสามร้อยบาท
หกประตูไปเลยครับ
ขออนุโมทนาสาธุ
ครับตัดเลนกันเลยครับ ครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้น
ครับ
ก็ขอเชิญเนาะ
ครับ มักกะจัดถ้าขัดกะผ่านล่ะครับผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับโปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับครับ
ท่านสาธุชน รับท่านที่มาต่อ
ครับนี่ก็เป็นยอดยอด
รับวัตถุมงคล
ยอดต้นเงิน
จากท่านพระอาจารย์ประหลัดระวีและก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับเลขทะลงท้ายด้วย สามแปดล่ะครับหก
นะครับผม
สามหกแปดครับหกแปดนะครับเนาะ
ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
ครับงามๆครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายนะครับเด้อเสียงยาผ้าเลาะทางช่อง YouTube ก็
ของ ของที่ห้อยเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นธงเนาะ
สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับครับขอให้พี่น้อง
จระเข้เตา
เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับ
หมายเครื่องในที่ตานะครับ
เอาบุญไปฝากนะครับเนาะ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเด้อครับคลิปหน้า
ขอเชิญท่านประธานด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ